สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวปันโปร วันนี้เป็นอะไรเนี่ย สวัสดีเพื่อนๆชาวปันโปรโมชั่นด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำนะคะตัวดีคนดีคนเดิมเช่นเคย วันนี้เราอยู่ที่ Central Festival Eastville โอ้โหเปิดตัวยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ชาวเลียบทางด่วนของเรานะคะ คุ้นเคยกับห้างนี้เป็นอย่างดีแน่นอนนะคะ แล้วก็รู้ว่าถนนเส้นนี้ค่อนข้างติด วันนี้วันศุกร์ฝนตกด้วย ใครอยู่บนท้องถนนรู้สึกว่าตอนเย็นจะกินอะไรดี ไม่รู้จะทานอะไรดี จะไปอยู่ที่ไหนติดอยู่บนถนนเส้นนี้ แวะมาที่นี่ก่อนนะคะ Central Festival Eastville เพราะวันนี้น้ำจะมากันที่งาน Fresh Farm Market นั่นเองนะคะ Fresh Farm Market ก็คือสิ่งที่รวมสินค้าเกษตรใหม่ๆ ดีๆ เจ๋งๆ มาให้คนชาวเมืองกรุงของเราที่กลางใจเมืองแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวนะจะพาทุกคนไปดูว่าณวันนี้นะคะที่นี่ Central Festival Eastville ของเราตรงลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะคะ ตรงข้ามยูนิโคตรงนี้จะมีอะไรมาให้ทุกคนได้ชิม ได้ช็อป ได้เที่ยวกันบ้างไปเริ่มกันเลยดีกว่านี่ หันมองไปข้างหลังนะคะ ร้านเนี่ยเขาเริ่มตั้งกันแล้วนี่ร้านรวงต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาจากหลากหลายจังหวัดเลยเดี๋ยวน้ำพาเข้าอันนี้ดีกว่าดูน่ากินพี่สวัสดีโอ้โหพี่ทานข้าวกันอยู่นะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่มาจากไร่ดุจตะวัน จังหวัดอะไรคะ
สระแก้วค่ะ
สระแก้วมาไกลเหมือนกันนะคะคุณพี่ขาวันนี้ของดีของสระแก้วของเราคืออะไรคะ
วันนี้มีเมี่ยงคำ
นี่มีเมี่ยงคำ
ชิมได้นะคะเป็นสูตรโบราณค่ะ
เอา ให้น้องสักคำหนึ่งได้ไหมคะทำให้ดูเลยทำให้ดู
ทำได้ไหมทำเองได้ไหม
คะ ทำเองได้ค่ะ
ไม่ทานด้วย
นี่อ๋อโอเค
ตักได้เลยค่ะ ทานอะไรไม่ทานอะไร
นี่ หลายๆหลายๆคนเนี่ยหนูก็ชอบทานเมี่ยงคำมากๆเลย
อันนี้จะเป็นมะพร้าว
อันนี้มะพร้าว
อันนี้เป็นหน่อกระชายนะคะ
เราก็ต้องใส่ โอ้แล้วมันต้องห่อก่อนไหมต้องทำท่าแบบอย่างนี้ก่อน
ใช่ค่ะ ใช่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 
โอเค โง่มาก่อนฉลาดค่ะ ที่บ้านก็สอนมาตลอดนะคะอันนี้กระชายก็ใส่ประมาณ
หน่อกระชายค่ะ
อันนี้นิดหน่อย
ค่ะมะนาว
ใช่ค่ะทำไมคุณพี่รู้จักน้องอะคะ ว้ายดูซีรีส์ดิฉันด้วยค่ะ ขออภัยต้องเสียงดังนะคะอันนี้คือผัดไม่เผ็ดค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าขอบคุณมากเลยนะคะฝากขิงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
ใส่มะพร้าวอีกนิดนึง
ใส่มะพร้าวอีกนิดนึง
แล้วก็ราดน้ำ แต่เราน้ำเราเนี่ยเป็นสูตรเข้มข้นมาก
นี่ไง
ค่ะ ช่วยปรับผ้าด้วยนะคะ
ช่วยปรับท่าด้วยคือน้าเป็นคนที่ชอบทานเมี่ยงคำมากนี่เราจะดูเมี่ยงคำของดีจากไร่ดุจตะวันจากจังหวัดสระแก้วนะคะ
ค่ะ
สำหรับใคร <laughs> ที่อยู่กลางเมืองนะคะ รู้สึกว่าเมี่ยงคำเป็นของถิ่นที่หายาก มากันที่นี่เลย Central Festival Eastville นะคะ อยู่กันที่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเดินเข้ามาปุ๊บเจอเลย
มีน้ำสำเร็จรูปเป็นขวด
นี่
ก็สะดวก
น้ำจิ้ม
สำหรับคนกรุงเทพทานง่ายก็คือใช้แครกเกอร์ก็ได้นะคะแทนมะพร้าว
อ๋อพี่เขาบอกว่า
แครกเกอร์หรือถ้าที่บ้านปลูกหม่อนเนี้ยก็แทนมะนาวได้
เราก็ใช้ของทดแทนกันได้หาทดแทนกันได้แล้วก็มาที่น้ำจิ้มตรงนี้นะคะแล้วก็มี
ถูกใช่ค่ะ แล้วตัวน้ำที่ทำเองค่ะเราก็ใส่ในส้มโอก็ได้เป็นยำส้มโอ ถ้าไปใส่กระถั่วพูก็เป็นยำถั่วพู โดยที่ไม่ต้องไปใช้น้ำอะไรเลยอะ
ไม่ต้องไปปรุง เดี๋ยวหนูจะอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนะคะเพราะเคี้ยวอยู่เขาบอกว่าใส่กับส้มโอก็เป็นยำส้มโอใส่กับถั่วพูก็เป็นยำถั่วพูเขาเรียกว่าเกินกว่าน้ำจิ้ม
ค่ะ
เกินกว่าน้ำจิ้ม
มากกว่าน้ำ
มากกว่าน้ำจิ้มนี่คือน้ำเมี่ยงคำจากไร่ดุจตะวันนั่นเองนะคะแล้วก็มี ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะ
นี่เป็นสุกี้โลค่ะ
สุกี้โลคนลกมะม่วง
น้ำจิ้มเป็นของเรา
คนที่รักสุขภาพนี่ก็ทำเอง นี่คือเจ้าแรกเท่านั้นเดี๋ยวเราตามไปขอบคุณมากคุณพี่ค่ะขอให้ขายดีนะคะ อ่ะอยู่ที่นี่นะคะงานจัดยาวๆไป 28 ถึง 30 สิงหาคมนี้ค่ะศุกร์เสาร์อาทิตย์มากันที่ตรงนี้ดีกว่าสวัสดีค่ะคุณพี่น้ำมันซอสมะละกอ
ค่ะ
อะไรคือซอสมะละกอคะ
อันนี้ค่ะ
มันคือยังไงทำไมเรา เอามะละกอมาทำซอสมันก็จะหวานหวานเปรี้ยวๆ
ที่เนี่ยใช่ค่ะ มันก็ มันมีส่วนคือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ที่ทำเกษตร
ค่ะ
ปลอดภัยนะคะและที่รับ
ค่ะ
GAP แล้วก็ทำเองขายเองแล้วเนี่ยในตอนนี้ก็มันก็มาช่วงมันมีที่ปลูกผักทั้งหมด65ชนิดในสวน
ปลูกเยอะมากเลย65 ชนิดในสวน
ค่ะ 65ชนิดในสวนประมาณ6ไร่
6 ไร่
ก็ตอนนี้มันก็มีพอมะละกอสุกมีมะละกอสุกแล้วสุกมันก็สุกเยอะพอไปขายสดมันก็จะมีของมาคือมันก็ขายไม่หมด
ค่ะ เพราะว่ามันสุกเร็วพร้อมๆกันเยอะ
ใช่มันสุกพร้อมๆมันขายหมดแล้วก็เลยมาแปล
เราก็เลยมาแปรรูปเป็นซอสมะละกอ
ใช่แล้วเราก็ปลูกเสาวรสไปด้วย
ซอสสับปะรดอีก
เออแล้วก็ปลูกเสาวรสไปด้วยแล้วก็เลยเอามะละกอกับเสาวรสเนี่ย เอาแต่น้ำมัน
ค่ะ
มาปั่นแล้วก็ผสมกันแล้วก็ปรุง
อ๋อ
รสให้มันเป็นซอสมะละกอ
เอาจริงสิ
ใช่ค่ะ
แต่สำหรับหนูอย่างเงี้ยหนูเป็นคนที่ไม่เคยเจอซอสมะละกอกับเสาวรสเลยเอาไปทานกับอะไรอะคะ
ทานกับข้าวเกรียบได้เดี๋ยวลองดู
นี่
ลองดูค่ะ
อ๋อเขามีให้ชิมด้วย
อ่ามีให้ชิมอ่ะลองชิม
แล้วคนไม่เข้าใจก็มา
อ่านี่ค่ะ
นะคะ
ให้ชิม
นี่มีซอสมะละกอ
ค่ะคือธรรมชาตินะคะ
เฮ้ยหอมหอม
ค่ะมันจะกลิ่นน้ำเสาวรสค่ะใช้เสาวรสทำ
นี่เป็นเสาวรสกับมะละกอนะคะรวมกันที่จุ๊บทีเดียวนะคะทุกคนจะได้ทานกันต่อ
ค่ะ ค่ะ
อุ้ย มันอร่อยนะ
ค่ะ
มันเข้ากันได้อ่ะ
ค่ะ
มันแบบ
แล้วก็ทานกับไข่เจียวได้หรือเวลาเราทอดปลาเราก็ไปทำเป็นปลาราดปลาทอดหรือทำเป็นซอสผัดเปรี้ยวหวานเปรี้ยวหวานผัดแตงกวาใส่
เปรี้ยวๆอ๋อใช่ มันมีความแบบซอสหวานๆแต่ว่ามีความคล้ายๆกับซอสพริกอีกนิดนึงแต่ไม่ถึงกับเผ็ด
มันจะรสเปรี้ยว ใช่ ใช่ค่ะ
กำลังดีนะคะสำหรับใครที่ชอบทานอะไรแบบนี้มาลองกันได้เพราะว่า
ค่ะ รักมันรักสุขภาพนะเพื่อสุขภาพใช่
ใช่ไหมคะ ยอดมากพี่เราแปรรูปเกษตรได้สุดยอดมากๆขอให้ขายดีๆนะคะหลายๆอื่นอย่างอื่นก็มีขายด้วยนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ ค่ะมีค่ะมี
มาแวะกันได้ที่รัฐบาลซอมะละกอที่อยู่จังหวัดอะไรคะ
ระยองค่ะ
ระยองที่
จ้า
สวัสดีค่ะโอ้อันนี้คลีนมาก ฟาร์มเกษตรพอใจมาจากจังหวัดอะไรคะพี่คะ ชลบุรีน้องน้ำเพิ่งไปเที่ยวมาด้วยชลบุรี
ตอนเราอยู่ใกล้ๆพัทยาเลย
ใกล้ๆกับพัทยาเลยทีเดียววันนี้
เรายกฟาร์มมาเลย
สำหรับสายคลีนดูแม่ค้าซะก่อน
สลิงมา
ดูแม่ค้าซะก่อน
สาม
ลูกสาม หนูยังไม่มีลูกเลยหนูเหมือนพี่เขาสามคนรวมกันเท่ากับตัวหนูนะคะอยากจะเนี่ยอยากจะเซ็กซี่เหมือนคุณพี่เชิญตรงนี้วันนี้เรามีอะไรบ้างคะ
แล้วมีไก่ไข่อารมณ์ดีนะคะ
ไข่อารมณ์ดี
เป็นไข่ไก่ที่เลี้ยงธรรมชาติ
เดี๋ยว
ค่ะ ปกติพวกนี้เราไม่เหลือเพราะว่าสั่งขาย Shopee วันนี้แบ่งมา
อ๋อ
ไม่เยอะมาก
ปกติก็คือเขาพี่เขาบอกว่าเดี๋ยวแปลให้นะพี่อาจจะพูดเบาปกติเนี่ยไข่ของเขาเนี่ยไม่เหลือเลยนะเพราะว่ามันมีคนเนี่ยสั่งไปขายต่อเยอะมากสั่งไปขายที่ Shopee อย่างเดียว
เราเปิด Shopee ค่ะ
อ๋อเราเปิด
แล้วลูกค้า Shopee
Shopee อ๋อ
ออนไลน์ แล้วลูกค้าก็สั่งออนไลน์ ไปขาย
ก็คือฟาร์มของพี่เขาเนี่ยเปิดออนไลน์เองที่ Shopee ก็คือฟาร์มเกษตรพอใจปกติขายออกหมดเลยแต่วันนี้พิเศษยกมาขายให้คนเมืองกรุงสักนิดหนึ่งนะจ๊ะแล้วก็
เป็นผัก
ผักน้ำสลัด
น้ำสลัดใช่
น้ำสลัดนี่ตัวดีเลยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยคิดว่ากินแบบกินพวกผักแล้วจะผอม
อันนี้เราทำจากไข่ที่เราเลี้ยงเอง
นี่ไง ของดีมาจากไข่ที่เขาเลี้ยงเองเลี้ยงไก่ด้วยแบบธรรมชาติไก่อารมณ์ดีไก่ไม่ได้ขันนะที่เนี่ยไก่ขำ เนี่ย
ไม่คือฟังเพลงตอนเช้าค่ะทุกเช้าฟังเพลง
เอาเหรอคะ เอาไก่ฟังเพลงว่ะ
ใช่ค่ะ
ทำไมไก่ชีวิตดีกว่าคนเนี่ยงง นะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยัง มีนมหมีปั่น ตอนนี้เขากำลังฮิตเลยนะ นมหมีปั่นนะคะหลายๆคนอาจจะไปต่อแถวอะไรที่มาตรงนี้ได้นะคะ
ค่ะ
ที่ ฟาร์มเกษตรพอใจที่ Central Festival East View ลานโปรโมชั่นชั้น 1 อยู่กันถึงวันที่ 30 ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เท่านั้นขอบคุณมากนะคะสุดยอดมากเลยลูกสาวบ้านสาวนะคะพี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณพี่มาจาก
ยายใจบางชัน
ยายใจบางชันบางชันนี่คือ
เป็นหมู่บ้านไร้แผ่นดินที่จันทบุรีค่ะหมู่บ้านอยู่กลางทะเล
กัน คือมันอ๋อ
ต้องนั่งเรือไปเท่านั้น
จริงเหรอคะหมู่บ้านไร้แผ่นดินหนูเพิ่งเคยได้ยินนะใหญ่จริงเหรอ
ค่ะ ค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะอยู่ที่จันทบุรีแล้วสวยเพราะว่าติดทะเล
อยู่กลางทะเลค่ะ
อยู่กลางทะเลเลยแล้ววันนี้เราเอาอะไรมาจากทะเลบ้างคะคุณแม่คะ
จะมีเคย
นี่เคยอันนี้ไม่เคย อันนี้เคยอันนี้มุกอันนี้ไม่น่าเล่นอันนี้น้องเคย
เป็นปูค่ะ
ปูอบโอ่งก็คืออบที่โอ่งที่นู่นเลยที่จันทบุรีแล้วก็ส่งตรงมาที่กรุงเทพมหานคร
ใช่ อันนี้เป็นปลาหมึก
ปลาหมึกนะคะ
เราแปรรูปปลาหมึกอันนี้เป็นปลากระพง
ปลากระพง
อันนี้เป็นกะปิ
กะปิเราก็จริงๆก็ตัวเด่นใช่ไหมกะปิอ่ะกะปิเคยกะปิทำมาจากเคยเนาะก็คือกะปิกับเคยจากที่เนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นนะคะใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยกะปิจากไหนถึงจะอร่อยมากะปิเมืองจันทร์สิคะเนี่ยเขาอยู่ตรงกลางทะเลนะคุณไม่มีทางขึ้นบกเลยนะเคยพวกนี้ไม่เคยเห็นบกนะคะต้องมาซื้อที่นี่ค่ะกับยายใจบางชันนะคะ เหนื่อยไหมคุณผู้ชมเหนื่อยไหมทุกคนว่าไงบ้างตอนนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างคะ แต่หนูจะบอกว่าจริงๆแล้วใครที่ยังไม่รู้ว่ามีอะไรที่นี่นะคะ เรามีแฮชแท็กให้ติดตามกันด้วยกับแฮชแท็ก Fresh Farm Market ก็คือชื่องานของเรานะคะ รวมกับของมันต้องมีก็มีแล้วก็ใครมันจะอดใจไหวนะคะพูดถึงใครมันจะอดใจไหวเนี่ยไม่ใช่ของกินนะคะหมายถึงตัวดิฉันเองมาของอันนี้ ไม่พูดไม่ได้เลยใช่ไหมคะคุณแม่มาจากจังหวัดอะไรคะ ระยองนี้นะคะ ถึงแม้จะเลยหน้าทุเรียนไปแล้วหลาย ๆ คนรู้สึกว่ากินทุเรียนไม่หนำใจมากันที่นี่เลยทุเรียนทอดนะคะ ไม่ต้องพูดมากเลยทุเรียนทอดนี่ สละลอยแก้วทุเรียนทอดนะคะ ไม่ต้องเดินทางไปไกลๆนะคะ ที่นี่มีให้คุณกลางใจเมืองเลยจริงๆ ราคาแต่ว่าจริงๆหนูไม่ต้องขายมากแม่มีแบบเด็ดๆไหมว่าทำไมเขาถึงต้องมากินทุเรียนร้านคุณแม่ ทำไมเขาถึงต้องมากินทุเรียนร้านคุณแม่กรอบอร่อย และก็ไม่เหม็นด้วยใหม่สดตลอดเวลาอ่ะนี่แหละทุเรียนทอดไม่ขายเยอะเพราะว่าของเขามันขายได้แน่นอนอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปต่อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เอาไหมนี่เอาไหมเขาเหลือไปตรงนู้นตรงนู้น นอกจากนะคะจากที่เราบอกไปว่าอ้าวผมอาหารหลายๆคนเนี่ยได้มาจากเกษตรนะคะต้องอาหารเป็นหลักแต่ว่าอาจจะลืมคิดไปว่าหลายๆอย่างที่มันไม่ใช่อาหารเนี่ยก็มีเช่นเดียวกันแล้วเราไปดูเสื้อผ้าดีกว่ากับร้านนี้ชื่อว่าร้าน นินจาอินดิโก้คุณพี่สวัสดีค่ะแต่นี่เขาเรียกว่าเสื้อฟอกคราม
ครับ ใช่ครับเป็นผ้าฝ้ายเรยอนทอมือครับลายหมีโบราณ
ทอมือเลยเหรอก็
ครับทอสิ่งทอใช่ใช่
อย่างเงี้ยเลยเหรอคะโอ้โหนี่ก็คือฝีมือจากเกษตรกรบ้านเรามาจากจังหวัดอะไรพี่
ใช่ สกลครับ
สกลนคร
ครับ
คนที่คนโคราชอีสานเหมือนกัน คนอีสานมักจะหน้าตาดีนะฮะ
เคยไปออกบูธที่โคราช
ใช่ไหม
ไป อำเภอบัวใหญ่ก็ไปแล้วก็ไปโรงเรียนอะไรนะที่มันมี
อ่า
เขาเรียกว่ามีดอกไม้อะปีใหม่อะ
อ๋อเรียกได้ว่าจริงๆ on tour
ใช่ใช่
on tour ทั่วประเทศเพราะว่าของแบบนี้เนี่ยไม่ได้หากันได้ง่ายๆทุกอย่างทำมือขึ้นมาหมดบางอย่างนี่เป็นแบบ
ใช่
limited edition นะสำหรับใครที่เป็นสายแฟชั่นนะคะบางอย่างเนี่ยเรามี
ใช่
and match ให้มันดูแบบแฟชั่นดูเท่ได้มากันที่นินจาอินดิโก้เลยร้านของสังเกตเห็นง่ายมากเลยนะคะพี่ชื่ออะไร
ใช่ครับล็อกที่
พี่ชื่ออะไร
เชื่อนินจาครับ
พี่นินจาเลยมาแล้วก็บอกว่ามาจากเพจปันโปรโมชั่นเดี๋ยวพี่เขาจะให้ราคาเท่ากับคนอื่นนั่นแหละค่ะ
ลองหยิบให้ดูหน่อยหยิบ
ได้ครับบูธที่เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวโชว์โชว์โชว์
บูธที่A14
A14 เว้ยนี่น่ารักนะ หนูว่าพี่ตองชอบ ใครพยักหน้าคือชอบแหละอันนี้น่ารัก
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยสวย
อุ้ย อันนี้ก็จะเท่ เฮ้ยเหมาะกับหน้าฝนเถอะ
ครับ MC ครับเนี่ยชุดที่ MC ใส่ก็เป็นชุดของที่ร้าน
อ๋อนี่ไงคุณพี่เชิญแอบเข้าแบบเรามาจากเพจบัตรโปรโมชั่นนี่ไงหนูหยิบมาเหมือนกันใส่ออกมาแล้วดูเท่มากเลย
แวะมาชมได้นะครับ
แวะมาชมกันได้นะคะ
รับบัตรเครดิตนะครับรับทุกช่องทาง
นี่ไงรับทุกช่องทางเลยนะว่าบัตรเครดิตโอนเงิน
รูดบัตรก็ บัตรเครดิตก็ไม่บวกเพิ่มครับ
ไม่บวกเพิ่มด้วยเพราะว่าเราคือคนไทยด้วยกันนะคะช่วยอุดหนุนกันสักหน่อยนะมา นี่แหละเขามีนางแบบใส่ให้ดูด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูจะเห็นกันแบบจริงๆแต่จริงๆอันพวกนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยเพราะว่าเราพูดอุดหนุนคนไทยด้วยกันนะสินค้าของไทยมันก็ดูแบบเราจะได้ดูแบบ timeless จะดูแบบไม่แก่ จะพูดว่าไงดีวะเออช่างมันเถอะช่างมันเถอะอ่ะมาดูที่นี่สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณแม่มีอันนี้คืออะไรอ่ะ
ค่ะ อันนี้เหรอคะ อันนี้
Certify
เป็นใบประกาศนะคะที่ทาง เราไปอบรมที่เขาหินซ้อน
ค่ะ
ที่ แปดริ้วอะค่ะเขาให้ค่ะ
คุณแม่ปฏิบัติตามเกษตรอินทรีย์แบบมีส่วนร่วม
อ่า ใช่ค่ะ
มีส่วนร่วมคือ
คือมีส่วนร่วมกัน
อ๋อ
หลายๆหลายๆคนที่เขาทำแบบเดียวกันค่ะใช่ใช่
หลายๆกลุ่มหลายๆอะไรช่วยกันเป็นเหมือนสหกรณ์เป็นอะไรอะไรใดๆอย่างเงี้ยโหเนี่ย
ใช่ใช่คือจะไม่ใช้สารเคมีใดๆเลยค่ะ
ไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะลงไปในนี้ก็ไม่มีทางตายเพราะว่าทั้งหมดนี้คืออินทรีย์ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะใช่
วันนี้เรามีแบบพระเอกของเราไหมให้หนูเห็นมะกรูด
ใช่มะกรูดค่ะมะกรูด
มะกรูดเยอะแยะเลยเราเอามะกรูด
ค่ะ มะกรูดเอามะกรูดมาทำเป็น สมุนไพรไล่ยุง
เอา
นะคะใช่แล้วรวมทั้งตะไคร้หอมค่ะ
นี่นะคะสมุนไพรไล่ยุง
ใช่ ใช่
ตะไคร้หอม
ค่ะอันนี้ไพลค่ะไพลอันนี้ไพลนี่
ต่างๆ ไพลคืออ๋อนี่คือต้นไพล
ไพล ใช่ ค่ะต้นไพล
เขาช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
นะคะ อันนี้นะคะแก้ปวดเมื่อย
ปวดเมื่อย
ค่ะแก้ปวดเมื่อย รักษาเส้นได้ดีค่ะอันนี้นะคะค่ะใช่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงปวดเมื่อยตามตัวเคล็ดขัดยอกคลายเส้น
ใช่
ใส่นวดใส่นวดต้องมานี่น้ำมันไพลนะคะถ้ารู้สึกว่าไม่จุใจซื้อต้นไพลไปด้วยไปปลูกแล้วก็เอาน้ำมันออกมาเองเลยนะคะนี่
ใช่ใช่ถูกมาก40 บาทต้นนี้
แล้วนอกจากนี้จริงๆเนี่ยก็มีต้นไม้หลายๆต้นที่เป็นต้นไม้พื้นเมืองพื้นบ้านของประเทศไทยที่ปลูกไว้เนี่ยไม่ได้ปลูกสวยงามอย่างเดียวปลูกแล้วทำประโยชน์ให้กับเราได้ด้วยอย่างอันเนี้ยว่านหางจระเข้เนี่ยคนรุ่นใหม่หลายคนอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความสำคัญของมันแต่ว่านะตอนนั้นเด็กๆนะ
ค่ะ
เคยไปแบบอยากเป็นหลีสวยไงไปเป็นหลีแล้วไอ้สร้อยคออะไรอ่ะ มันร้อนมากเลยอ่ะแล้วมันไหม้ตรงเนี้ยหนูหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นไม่ต้องไปหาหมอเลยคุณแม่เอาไอ้ว่านหางจระเข้ข้างบ้านนี่แหละปอกปอกปอกแล้วก็โปะหายสวยสวยเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
สวยหรือเปล่า
ค่ะ
สวย
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
นอกจากว่าจะเป็นแผลแล้วนะคะไฟไหม้น้ำร้อนลวกนะคะ
ไฟไหม้น้ำร้อนลวก
ใช่เอาอันนี้แปะนะคะ
เนี่ยอันนี้แค่อย่างเดียวแค่อย่างเดียวที่น้ำรู้จักนะ
ก็จะหายค่ะ ลดการอักเสบค่ะ
อย่างอื่นอีกทุกคนอ่ะถ้ารู้แล้วเนี่ยไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวมีประโยชน์ด้วยถ้าใครสนใจมากันที่
ใช่
กลุ่มเกษตรไร้สารพิษตำบลนาวังหินจากจังหวัด
จังหวัดชลบุรีค่ะ
ชลบุรี
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่
ยินดีค่ะ
เนี่ยตรงนี้ผ้าหมกผ้าไหมด้วยคุณแม่ผ้าไหมจากจังหวัดอะไรคะคุณแม่อยากคุยกับเราอ่ะ
ไม่ค่ะโคราชค่ะ
โคราชหนูก็โคราช
โคราชค่ะอำเภออะไรคะ
เอ้ย อำเภอขามทะเลสอ
ห้วยแถลงค่ะ
ห้วยแถลงน้องหนูมาจากอำเภอเมืองอยู่จอหอ
จ้าจ้าจ้า
บ้าจริงคนบ้านเดียวกันถ้าใครไม่ซื้อที่ฉันโกรธนะคะนี่ตรงนี้ผ้าไหมโคราชผ้าไหมเนี่ยผ้าไหมของโคราชอยู่ในคำขวัญของจังหวัดนครราชสีมา
คำขวัญคือ
เมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดีเฮ้ย
มีโคราช
หมี่โคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนนี่ไงแล้วก็มีแบบบวกวงเล็บก็คือเหรียญหลวงพ่อคูณไปด้วยบวกวงเล็บนะคะแต่จริงๆเนี่ยนี่คืออยู่ในอันดับ2ของคำขวัญเลยนะแปลว่าของเขาจริงๆก็คือผ้าไหมดีนะคะแล้วแต่ละอย่าง สีสันเนี่ยใครที่มาคิดว่าผ้าไหมโบราณคุณนั่นแหละโบราณ
ไม่ใช่ สีไม่ใช่สีเคมีค่ะสีธรรมชาติหมดเลยเปลือกไม้หมดเลยค่ะ
สีเอ้า สีเอ้าเหรอคะ
อันนั้นชนะเลิศของฝั่งไทยมาค่ะอันดับหนึ่งค่ะ
อ๋อ
อันนี้เปลือก
อ้าว
ไม้แดงหมดเลยค่ะ
เปลือกไม้แดงเหรอคะแล้วคุณพี่ทำให้มันเป็นลายแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะใช้เปลือกไม้หมดเลย ลายเล็บปูนานี่ค่ะดูหกปูนะครับเป็นหกลายค่ะลายดั้งเดิมมาประมาณ100 กว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อเหรอคะ
นั่นแหละเป็นปูหกขาแปดขาดูได้ค่ะ
เป็นปูหกขาเป็นลายดั้งเดิม 100 กว่าปี
ค่ะ ทำลายมากทำยากมากเลยค่ะค่ะ
ทำยากมากๆนี่เขาบอกเป็นสุดยอดผ้าโคราชแล้วก็เป็นผ้ามัดหมี่ที่ชนะเลิศด้วยนะคะใครที่คุณคิดว่าผ้าไทยโบราณคุณโบราณนะคะมาลองดูกันว่าตั้งตรงเนี้ยสวยมากๆจริงๆนะคะ
ผ้าไหมแท้
อยู่กันที่กลุ่มทอผ้าไหมบ้านทับสวายจังหวัดนครราชสีมาค่ะไปนะคุณแม่
ค่ะโอเคค่ะ
เจอกันค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีตะกร้าหวงตะกร้าหวายนะคะกระเป๋าสานต้นกบผ้าหมกผ้าไหมต่างๆแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันตรงนี้ใครที่เป็น
ส่วนใหญ่คนที่เลี้ยงกระบองเพชรเนี่ยคือชอบดอก
สาย มินิมอล สายมินิมอลอันนี้พูดกันตรงๆสำหรับคนที่รู้สึกว่าชื่นชอบต้นไม้นะคะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นที่ตรงไหนนำว่ามาตรงนี้ก็ได้นะคะนี่เขาเรียกว่า
แล้วถ้ามันบาน
Cactus Plant Maker
ค่ะพวกนี้ค่ะ
ผู้ทำต้นไม้
แล้วแต่ว่าตัวไหนก็จะดอกแต่ส่วนใหญ่จะเป็นดอกสี
แต่เนี่ยเขากำลังขายของอยู่นะคะก็เลยไม่ค่อยอยากจะไปช่วยเขาแต่เดี๋ยวขอหยิบออกมาให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะ
ขาว ดูนะคะบางตัวสีดอกขนาดนี้
ขออนุญาต แบบโชว์ในไลฟ์หน่อยได้ไหมคะเอาอันที่สวยที่สุดในร้านเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
ขายดีขายดีอันไหนขายดี
ขายดีอันไหนที่แบบโอ้ยคนฮิตมาขอดูจังเลย
เอาดูตัวแพงไปก่อนค่ะวันนี
ดูตัวแพงไปก่อน้
เอาตัวเทพมาให้ดู
นี่ไง
ตัวนี้ขายอยู่3,900ค่ะ
นี่ไง
ขายเพราะว่าหน้าตามันประมาณชื่อรุ่นเขาคือประมาณทีเล็ก
ค่ะทีเล็ก
ใช่แล้วสีเขาเนี่ยจะด่างเยอะ
อ่าฮะ
แล้วจะด่างออกม่วงชมพูเห็นไหมคะปกติถ้าเป็นด่างทั่วไปเนี่ยก็คือจะออกส้มออกเหลือง
อ่า
ออกสีอื่นไปตอนนี้ที่เขาทำตัวใหม่ขึ้นมาคือจะออกม่วงออกชมพู
โอ้
อะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถบีบขึ้นมาให้มันต่างจากคนอื่นอ่ะ
ก็มันก็จะเป็นตัว rare item
มันก็จะแพงแต่เดี๋ยวพอทุกคนบีบได้หมด
อื ไม่เราก็เอาไปแล้วก็ไปบีบแข่งคุณแม่
บีบได้ ใช่
<laughs> แต่หนูบอกเลยตั้งแต่ดูต้นไม้มานะคะร้านเนี้ยสีสวยมากๆเลยอะ
แล้ววันนี้จะบอกว่าเอามาขายถูกมากถูกจริงๆ
เนาะ
เนี่ยตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยร้านอื่นถ้าเป็นหน่อดะ อันนี้ไม้เมล็ดนะคะกว่าจะเพาะได้เนี่ยใช่ต้องมี3-4
ค่ะก็คือเพาะเอง
ปีขึ้นถ้าตัวขนาดเนี้ย
คุณพี่ช็อปได้เลยนะคะหนูแบบว่าอยากแค่แบบแชบๆหนึ่งนะคะแต่ว่าณตอนนี้นี่ตรงนี้ก็ต้องเขาออกดอกกันแล้ว
อันนี้เป็นเขียว
ทั้งหมดนี้ก็คือ
เฉยๆยิมโนเขียวไม้เมล็ดเหมือนกันอันนี้อายุก็เป็นปีนะคะรากยาวแล้ว
สำหรับสายที่ชอบแคคตัสนะคะแล้วอยากจะเห็นว่า ของสวย
อันนี้หนูอยากให้พี่ดูลูก
ๆคนที่เล่นแคคตัสแบบว่า
ดอกสวยมาก
เล็กๆน้อยๆอ่ะอันนั้นเราเข้าใจนะแต่ถ้าคุณมาเห็นของที่สวยจริงๆอ่ะของที่มันแบบ
อันนี้ก็ออกแล้วนี่ก็ออกแล้วนี่ก็กำลังจะออกดอก
เลิศจริงๆลายมันสวยสีมันสวยอ่ะคุณจะรู้ว่า เพราะฉะนั้นให้ลองมานะที่ Plant Maker ที่ Fresh Farm Market ของเรานะคะเดี๋ยวเราไปสรุปจบกันตรงนี้ดีกว่าค่ะ
นี่แหละ อันนี้ไม้ หน่อ
โดดเด่นเหมือนเขาจ้างมาเป็น MC ในวันนี้นะคะขอบคุณเพื่อนๆชาวเป็นโปรโมชั่นมากๆเลยนะคะที่อยู่กับน้ำมาตลอดเวลาเลยนะคะย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ Fresh Farm Market ของเรานะคะจัดตั้งแต่วันที่ 28 ก็คือวันนี้ถึง 30 สิงหาคมนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะที่ Central Festival East View นั่นเองชาวเลียบทางด่วนของเรานะคะเดินทางกันมาได้ง่ายอย่างแน่นอนอยู่ติดริมถนนเลยแล้วลานโปรโมชั่นข้างหน้านะคะอยู่ข้างหลังยูนิโคหาง่ายมากๆจริงๆจัดแค่หน้าห้างริมถนนเดินเข้ามาปุ๊บเจอลานโปรโมชั่นเลยนะคะแล้วก็จะมีสินค้าเกษตรกรมากมายจากหลายๆจังหวัดหนูจะบอกเลยนะคะว่าการที่เราอุดหนุนเกษตรกรไทยเนี่ยมันมีแต่เรื่องดีๆเท่านั้นนะคะคนไทยกันเองช่วยกันอุดหนุนกันเองของแต่ละอย่างเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาบางอย่างเนี่ยส่งนอกส่งต่างประเทศส่งต่างประเทศอะไรเงี้ยไม่ได้เข้ามาเจอของประเทศไทยหรือว่าเราชาวกรุงเทพเนี่ยค่ะกว่าจะไปเจอของพวกเนี้ยเดินทางค่อนข้างยากมาอยู่ที่นี่ดีกว่า Central Festival East View นะคะเจอกันทุกอย่างครบทุกจังหวัดแน่นอนนะคะอย่าลืมแฮชแท็กของมันต้องมี Fresh Farm Market แล้วก็ใครมันจะอดใจไหวนะคะแล้ววันนี้น้ำขอลาทุกคนไปก่อนขอบคุณทุกคนมากๆและอย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ